สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง Family นะคะ ย่ามาถึงบ้านแล้วพ่อพลก็เตรียมลงหญ้านะคะ ต้นหญ้าแบบ ต้นสูงมากเลยนะ บรรยากาศตอนเย็นนะคะ ตอนนี้ก็ พ่อพลก็พัก พักก่อนค่ะ เพราะว่าเอาลง เดี๋ยวพักหนึ่งแป๊บหนึ่งถึงจะมาลงใหม่ ยังไม่ได้เก็บกวาดที่นอนให้เลย บรรยากาศยามเย็นของสองแม่ลูกนะคะ น้องวาบอกว่าให้หนูทานสับปะรดก่อนนะครับ ถึงจะให้ทานหญ้า คุณแม่มือยาวอะไร ดูคุณแม่ โอ้ คุณแม่มือยาว คุณแม่ดาวรุ่ง โอ้ เป็นยังไง คุณแม่เป็นยังไง คันหูแล้วนั่น เกาแล้ว เกาหูนะคะ คัน คัน เอาโยกใหญ่เลย คุณแม่โยกใหญ่เลย ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะคะ ช่วงนี้ ยามเย็นมืดเร็วเนาะ ตอนนี้พ่อพลก็ยังไม่มาเอาหญ้าลงต่อเลยนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะมาลงต่อให้เสร็จเนาะ ดูนะคะบรรยากาศเริ่มมืดแล้ว ยามเย็นของมืดแล้วกับสองแม่ลูกนะคะ สองแม่ลูกยกไปยกมา กินไปด้วยยกไปด้วย ตื่นแล้วนะ เป็นยังไงบ้าง ยังไม่ได้เปิดไฟให้เลย คุณแม่มือยาวแท้ บุก กวักมือเรียกใคร กวักมือเรียกใครแม่โอ้ดูดูคุณแม่ดาวรุ่งกวักมือเรียก ช่วง ช่วงยามเย็นแม่ดาวรุ่งจะชอบกวักมืออย่างเงี้ย แล้วก็ส่งเสียงร้องดูค่ะเอ้ยคุณแม่ คิดฮอดผู้บ่าวคิดฮอด ผู้บ่าวมาริโอใช่ไหม นะคุณแม่คิดฮอดผู้บ่าวมาริโอบอก็จะกลับมาแล้วแหละ มือยาว พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะยามเย็น ยามเย็นนะคะ ไม่คุณแม่ เอา กวักมือไม่หยุดค่ะกวักมือไม่หยุดเลยเรียกเรียกไม่หยุด น้องวาบอกว่าแม่กวักมือหาใคร น้องวาอยู่นี่ครับแม่กวักมือหาใครครับ โอ้ยดูคุณแม่กวักมือไม่หยุด กวักมือไม่หยุดค่ะคุณแม่ ค่ำมืดแล้วนะครับสองแม่ลูก